สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะที่ช่อง JanyGoRound อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เจนนี่ก็ยังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาที่ร้าน Pincha คาเฟ่ค่ะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ของจังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาลองดูว่าที่คาเฟ่ที่เนี่ยมีอะไรกินบ้างนะคะ ตามเจนนี่มาเลยค่ะ คาเฟ่ที่นี่นะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองโซนนะคะ โซนร้านอาหารจะอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็โซนน้ำเครื่องดื่มจะอยู่ข้างบนนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเจนนี่ก็จะมากินทั้งสองชั้นเลย คือชั้นล่างก่อนนะคะ ก็คือจะไปทานอาหารก่อน แล้วก็พอทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็จะขึ้นไปกินขนมกันข้างบนต่อนะคะ ตามมาเลยค่ะ วันนี้เป็นวันธรรมดากลางวันนะคะ คนอาจจะเยอะหน่อยเมนูแรกนะคะที่เราสั่งมานะคะ ก็คือหมี่ผัดกระเฉดนะคะ นี่เลยค่ะ ผัดมาร้อนๆเลยค่ะเนี่ย โอ้ควันออกมาเห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าหมี่ผัดกระเฉดนะคะ เป็นเมนูที่ร้านนี้เขาแนะนำเลย เป็น recommend เลยนะคะ เราชิมจานแรกก่อนเลยนะคะเพิ่งผัดมาใหม่ๆอะค่ะ ยังร้อนอยู่ อืม อืม อร่อยมาก อร่อยมากเลยอะ หมี่ผัดกระเฉดนี่หาคนทำหาทำยากนะคะ เพราะว่ามัน มันจะต้องเป็นเส้นที่ไม่แห้งเกินไป ซึ่งที่เนี่ยเขาทำได้ดีมากเลยค่ะ เส้นมันไม่แห้งเกินไป แล้วก็ ตัวกระเฉดเองก็มีความชุ่ม แล้วก็รสชาติก็ กลมกล่อมได้ดีมาก คือไม่ไม่ได้เผ็ดเกินไปนะคะ ถึงมันจะมีพริกอะค่ะ แต่ว่าเป็นรสชาติที่เผ็ดนิดๆ เมนูนี้นี่ ให้สิบดาวเลย เมนูต่อไปนะคะ ที่เจนนี่สั่งมาก็คือข้าวไข่ข้น เป็นปูนะคะ อันนี้ข้าวไข่ข้นปูนะคะ ก็คือที่เนี่ยค่ะ จะมีข้าวไข่ข้นที่จะเป็นกุ้งแล้วก็เป็นปู วันนี้เจนนี่สั่งที่เป็นปูมา จะบอกว่าอาหารที่นี่นะคะ ค่อนข้างจะจานใหญ่มาก เห็นแล้วตกใจมากเลย อุ้ยปูนี่เขาใช้ปูเกรดเอเลยนะคะ เนื้อสีขาว ใช้ปูเกรดเอเลยค่ะ เขาก็จะมีน้ำจิ้มให้นะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่เป็นแบบซอสพริกค่ะ กินคู่กันนะคะ อืม รสชาติดีมากเลยอ่ะ ถ้าสำหรับคนไม่ทานเผ็ดนะคะ แนะนำเมนูนี้เลย รสชาติดีมาก แล้วก็รสชาติไม่จัดจ้านด้วย ข้าวก็ใช้ข้าวหอมมะลิในการทำนะคะ แล้วก็ ใช้เนื้อปูเกรดเอ อร่อยมากเลยอ่ะ เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทางร้านเขาได้แนะนำมา หอมมากเลยอ่ะ ขออนุญาตทานไปเรื่อยๆเลยนะคะ เนื่องจากว่ากลิ่นมันหอมมาก อดใจไม่อยู่จริงๆ อร่อยมากเลยอ่ะ วันนี้นะคะ เจนนี่ก็สั่งแค่สองเมนูนะคะ แต่เป็นเมนูที่แบบว่าเขาแนะนำที่นี่เลย จะบอกว่าอร่อยทั้งทั้งหมดเลยอ่ะ อร่อยจนแบบอยากจะสั่งซ้ำเลยอะค่ะ ตั้งใจว่าพรุ่งนี้ก็จะมาร้านนี้อีกนะคะ ก็ ติดใจที่สุดเลยก็คือ ผัดหมี่เนี่ยแหละค่ะ อร่อยมากๆเลย ผัดหมี่นะคะ ก็จะมีสองราคา แต่ว่าเจนนี่ค่ะ สั่งมาเป็นผัดหมี่จานเล็ก แต่จานเล็กที่เนี่ยไม่ใช่เล็กนะคะ อันนี้ <laughs> อันนี้เขาเรียกจานเล็ก ซึ่งใหญ่มาก อันนี้จะราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ด้วยความที่มันเป็นเนื้อปูเกรด เอ กิน กินแล้วมันละลายในปากเลยอะ ก็วันนี้นะคะ เจนนี่ก็หมดค่าอาหารไปทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะคะ อ่า ก็คือที่สั่งมาคือมีสองอย่าง แล้วก็มีน้ำเปล่ากับน้ำแข็งนะคะ วันนี้นะคะ เจนนี่ก็ ขออนุญาตขึ้นไปกินข้างบนต่อก่อนนะคะ ข้างบนนี่เป็นคาเฟ่อาหารหวานค่ะ ตามเจนนี่มาเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ ถ้าจะทานอาหารหวาน จะมีพวกเบเกอรี่แล้วก็น้ำใช่ไหมคะ ต้องขึ้นไปข้างบนค่ะ ข้างล่างจะเป็น ร้านอาหารนะคะ โหที่นี่ ตกแต่งได้ดีมากชอบอ่ะ เข้ากันเลย โอ้ว้าว เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะคะว่าวันนี้เราจะกินอะไรกัน ค่ะ เราสั่งไปนะคะได้แล้วนะคะก็คือ พิชาไอคอฟฟี่นะคะ นี่เลยค่ะก็คือเป็นกาแฟนะคะข้างล่างที่จะเป็นนมนะคะแล้วข้างบนก็จะเป็นกาแฟแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นชีสค่ะ อ่า เป็นเมนู signature อีกเมนูหนึ่งนะคะของร้านนี้เดี๋ยวเรามาลองทานกันค่ะต้องคนก่อนนะคะเพื่อนๆ อืมตอนนี้นะคะเนื้อกาแฟนะคะก็กำลังลงไปที่ตัวนมแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เนื้อกาแฟได้ ลงมาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ลองชิมค่ะ อืม ไม่หวานมากนะเป็นกาแฟที่ไม่หวานมากแล้วก็มีความมันด้วยอะค่ะ มันน่าจะเป็นแบบความมันจากชีสที่อยู่ข้างบนนะคะแล้วก็หอมนมด้วย อร่อยมากเลยอะ แต่จะบอกว่าปกติแล้วไม่ค่อยได้ทานกาแฟ จะมีกาแฟอยู่ไม่กี่ที่เองที่ทานจะบอกว่าที่นี่ทานได้นะคะ สำหรับเจนนี่และเจนนี่ให้คะแนนกาแฟที่นี่ดีมากค่ะ ชอบเลย ช็อกโกแลตร้อนเป็นเมนูเมนูหนึ่งที่ ชอบทานมาก <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าช็อกโกแลตร้อนที่นี่เป็นไงบ้างอันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะไม่ใช่เป็นโกโก้เป็นช็อกโกแลต ฟองนิ่มมากเลยอ่ะ ฟองนิ่มมากชอบอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ คือ ด้วยอุณหภูมิของน้ำ ในช็อกโกแลตร้อนนะคะไม่ร้อนทำให้แบบเป็นอุ่นๆที่สามารถทานได้เลยเนาะ อร่อยมากเลยอ่ะ อยากกินทีเดียวหมดแก้วเลยอ่ะ นี่นะคะเป็นเมนูที่ ที่เห็นที่ตู้เมื่อกี้เนี้ยเราแบบว่าประทับใจมากอยากลองกินเลยอ่ะคือช็อกโกแลตลาวานะคะ ข้างในก็จะเป็นลาวา <gasps> นี่มาแล้วค่ะ มันจะเป็นลาวาที่ไหลเยิ้มออกมา มันต้องกินตอนอุ่นๆเนาะ อืม ละลายในปาก เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับ ไอศครีมนะคะ วานิลา เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมวานิลาเพื่อตัดความขมของช็อกโกแลตแต่ช็อกโกแลตที่นี่ไม่ขมนะคะ ค่อนข้างที่จะดีมาก อร่อยไปหมดเลยอ่ะ อยากให้เพื่อนมากินจังเลยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ ขอทานไปเรื่อยๆเลยนะคะ อร่อยมากอ่ะ อร่อยอ่ะ เขาเข้าใจแบบว่าเอามา mix กันนะคะ มันเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ เจนนี่ขอทานไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่อยากหยุดเลยอ่ะ ทำไมที่นี่แบบ อะไรก็อร่อยไปหมดเลยอ่ะ อร่อยแบบไม่อยากแบ่งใครอ่ะ ใครห้ามแย่ง ตอนนี้นะคะเจนนี่ก็ได้กินเรียบแล้วนะคะ จะบอกว่า จะให้เจนนี่ไม่กินเรียบแน่ค่ะมันอร่อยขนาดนี้เลยค่ะ โอ้ย เพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะคะแล้วก็มาที่อำเภอเมืองนะคะ เจนนี่นะคะขอฝากร้าน Pincha คาเฟ่นะคะไว้ด้วยอีกหนึ่งร้านรับรองว่าเพื่อนๆมาที่นี่นะคะนอกจากบรรยากาศร่มรื่นแล้วนะคะอาหารเนี่ย ของหวานอร่อยจริงๆชอบมากๆเลยคือแบบ รู้สึกกินแล้วมัน ละลายในปากมากเลยอะค่ะโดยเฉพาะ ช็อกโกแลตลาวานะคะที่เจนนี่สั่งไป วันนี้นะคะเจนนี่ขออนุญาตเพื่อนๆกลับก่อนนะคะเพราะว่าอิ่มมากแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องไป หาน้องพอด้วยนะคะวันนี้เจนนี่ขออนุญาตกลับก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ